สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช anel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะ สอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว และอีกหนึ่งช่องทางนะครับก็คือโหรวิศวะพารวย ก็ขอบคุณทุกท่านครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้ผมและน้องแอดมินด้วยนะครับ เช่นเคยเรามาดูดวงครูดวงที่ สิบสี่ กันครับนะครับดวงที่ สิบสี่ นะ ว่าด้วย ดวงสุดท้ายในเรื่อง การเสริมเติมแต่งดวงชะตาหัวคอบ่าไหล่จรดปลายเท้าหรือเรียกว่า ร่างกายบริเวณร่างกาย วันนี้เรามาพูดถึงช่องปัตตนิแปลว่าคู่ครองหุ้นส่วนคนใกล้ชิดหรือคนรักหรือแฟนเราได้หมดนะครับ กฎข้อแรกเนาะเรามาดูครับลัคนาราศีเมษเป็นดวงคนหรือดวงเทวดาสรุปแล้วเป็นดวงคนเนาะไปดูเรื่องตนุ ดวงครูสิบสี่นะอันแรกคือ ช่องวาสนานั่นเอง ผมสอนไว้หมดแล้วต่อมาเราพูดถึงช่องอะไรปัตตนินับแบบไหนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ยได้เจ็ดเนาะนับแบบนักโหราศาสตร์อะตนุกรุพะสัชะพันธุ ปุตตะอริปัตตนิเห็นไหมง่ายๆครับนับแบบนี้ถ้าเราอยากเก่งก็ต้องนับแบบนักโหราศาสตร์ถ้าเราแบบฝึกใหม่ก็เอานะ ไปหน้าไปหลังขอให้ถูกต้องเถอะนะครับอาจารย์คงดูนะเพราะว่าแกอยากเป็นครูแกต้องนับแบบครูสิลูกอันนี้แล้วแต่เรานะผมวิศวะเอาง่ายๆขอให้ถูกต้องก็พอนะครับ ดังนั้น เอาลัคนาที่สองมาตั้งครับ เพื่ออะไรเพื่อหาดาวแห่งการทดแทน ทับไม่มีเล็งมีไหมไม่มี ยกหน้าเจอดาวเอามาบททั้งกระเบียดนิ้วเพราะอะไรมันคือดาวแห่งการทดแทนครับ ดังนั้นได้เลขอะไรบ้าง เอามาหมดนะ ได้เลขพระพุธเลขสี่พฤหัสเลขห้าราหูเลขแปดมฤตยูเลขศูนย์แล้วก็ไปแบ่งแยกครับใครเป็นตัวช่วยเอามาหมดเลย พระพุธมีอะไรบ้างมีสองมีหกมีเจ็ด พฤหัสล่ะมีอะไรบ้างมี มีหนึ่งมีสองมีสามราหูมีอะไรบ้าง มีสอง สาม เจ็ดมฤตยูมีอะไรบ้างมีแปดดังนั้นอะไรเยอะสุดเอาอันนั้นแต่ก็ติ่งติ่งไว้ อันดับหนึ่งอันดับสองอย่างเงี้ยครับเอาสักหน่อยนึงแต่อย่าใช้ตัวเองตัวเองมีอะไรบ้างก็แปดไงตัดทิ้งไปเลยห้ามีไหมห้าไม่มีดังนั้นเหลืออะไรเยอะสุดในนี้ เหลือสอง เหลือสาม เหลือเจ็ดเนาะหกเอาไว้ก่อนอย่าเพิ่งไปยุ่งกับเขาเหลือสองเหลือสามเหลือเจ็ด สี่ห้าแปดศูนย์อะไรเยอะสุดในนี้มีสอง มีสาม มีเจ็ด นะครับวิธีแรกวิธีแรก เหลือบไปดูในมณฑลจักรวาลหรือทักเอ่อในมณฑลจักรวาลหรือจักรราศี สองอยู่ในเอ่ยสองเป็นมรณะสามมาเป็นมรณะอีก เลขเจ็ดล่ะเป็นวินาศ อาจารย์ที่อาจารย์สอนทุกครั้งมันไม่มีดีเห็นไหมครับ คุณเชื่อไหม ดวงบางดวงมีดีเยอะแยะมากมายเลือกตามอัธยาศัยเลยเห็นไหมครับดวงบางดวงไม่มีสิทธิ์เลือกครับ หันไปซ้ายก็ไม่เจอหันไปขวาก็ไม่เจอ ดังนั้นมีสามกรณีเกิดขึ้นที่จะ support ดวงนี้ได้วิธีแรก เมื่อโจทย์เขาบอกว่าสอง สาม เจ็ด ในนี้ไม่มี ใช้ได้หมดครับ แต่ สลับไปมาหรือ วันนี้นะฉันใช้ดาวจันทร์ เพื่อฉันอยากมีแฟนน่ารักฉันอยากวันนี้นะฉันจะไป sit down dinner แต่งตัวดูดีดูหรูน่ารักทุกคนเอ็นดูใช้ดาวจันทร์ครับ ง่ายไหม แต่พอกลับบ้านมาถอดเลยอย่าใช้จนเป็นประจำเพราะอะไรความหมายดาวจันทร์เนี่ยมันจะนำมาด้วยอาจจะแห้งมากไปเมามากไปสมมติเนี้ยสมมติให้ฟังคนนี้เขาไม่ดื่มเหล้านะครับ ต่อมา อาจารย์ถ้าเกิดใช้ดาวอังคารล่ะ โอ้ยฉันจะอยากอยากแดนกับแฟนฉันอยากจะดูลีลาฉันอาจจะขยับขเฉงอยากจะได้แฟนแบบทะมัดทะแมงหน่อยสิใช้ดาวอังคารครับ กลับบ้านถอดนะนะครับไม่ใช่ถอดเสื้อผ้านะถอดแหวนหรือว่าถอดเครื่องรางที่เราจะมาแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตานะ ถ้าเกิดใช้ดาวเสาร์ล่ะอืมแบบนี้นะใครแบบ ฉวัดเฉวียนข้างกายฉันนะฉันจะกระชากเลยเหมือนหนังสมัยก่อนทุบหัวกลับบ้านมา ตื่นเช้ามาอ่ะ เป็นแฟนกันแล้วอารมณ์แบบนั้นนะครับพูดยาวเดี๋ยวเขาจะบอกเอออาจารย์พูดอะไรเนี่ยคือสมัยก่อนเขาใช้ตะบองทุบศีรษะเนาะหนังหนังหนังสมัยโบราณสมัยโบราณนะครับว่ากันผมคนแก่เนาะดังนั้นกฎข้อแรก ข้อแรกอาจารย์ไม่ว้าวไม่ถนัดอ่ะมัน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 ยังไงอ่ะมันไม่สมอารมณ์อ่ะ มีที่สองครับคืออะไรเราก็เหลือบมาดูครับในทักษาครับอะไรดีสุดใช้อันนั้นเพราะบอกว่าในมณฑลจักรวาลใช้บ่ได้เลยอ่ะต้องไปใช้ทักษาครับถูกไหมถูกเหมือนกันครับเพราะอะไร ก็ใช้ได้แต่มันไม่สุดแต่ก็ใช้ไปเลยครับมีอะไรเหมือนกับฟางเส้นสุดท้ายมีอะไรจับไว้ก่อนกำให้แน่น นี่แหละเงินก้อนสุดท้ายที่จะทำให้เรารวย อารมณ์แบบนั้นเลยดังนั้นน่ะอะไรดีสุด จันทร์พอได้ นะครับจันทร์พอได้ ดาวเสาร์พอได้อังคารเสียตัดทิ้งไปเลยอะไรดีสุดครับดาวเสาร์ดีสุดดังนั้นนะครับ ให้เราใช้ดาวเสาร์มาแก้แต่อันนี้ก็พอได้นะแต่เราเอาสิ่งที่ดีสุดไงครับนะครับเรียกว่า เส้นยาแดงผ่าแปดนี่แหละใช้ดาวเสาร์ดังนั้นเราก็มาดูครับราศีตุลอยู่ตรงไหนเอ่ย ทองน้อยหรือสะโพกไปดูครับผมขออนุญาตอธิบายดาวเสาร์ดวงเดียวเนาะเพราะว่าคลิปที่สิบสี่แล้วผมเชื่อทุกท่านน่ะลุยกับผมมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับดังนั้นดาวเสาร์นะ นี่เลยครับได้หมด ไม่มีข้อยกเว้นครับคุณจะสักคุณจะเจาะคุณจะอะไรตามอัธยาศัยคุณเลยนะครับไม่มีข้อยกเว้นนะนะครับเราก็มาดูครับที่ราศีตุลเนาะ ดวงคนมาร์กไว้ครับไล่มาราศีตุล มีอะไรบ้างทองน้อยสะโพกโอ้อาจารย์ดังนั้นเน่ะเมื่อกี้ที่ผมลืมนะผมขออภัยด้วยอะไรที่ต่ำกว่าสะดือลงมาห้ามใช้องค์เทพมหาเทพหรือทวยเทพใช้ไม่ได้เพราะต่ำกว่าสะดือลงมาแล้วนะครับที่เขานิยมก็มีพลอยคุณจะใช้อเมทิสก็ได้เป็นดาวเสาร์หรือคุณจะใช้พลอยที่เป็นสีม่วงหรือหินอุกกาบาตก็ได้หรือคุณจะสักสัตว์อะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับดาวเสาร์ที่เรียกว่าไม่เป็นสัตว์ ไม่เป็นสัตว์มงคลที่เป็นเช่น มังกรบุรพาเสือขาวอุดรอะไรแบบนี้ครับใช้สัตว์มงคลธรรมดาก็พอนะดังนั้นทองน้อยครึ่งกลางดีสุดครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวาด้านข้างได้หมดนะไม่มีข้อยกเว้นดังนั้น ดวงบางดวงนะครับต้องพิถีพิถันพอสมควร นะครับในการแก้เสริมเติมแต่งดวงชะตา อย่างดวงเนี้ยใช้อะไรเป็นประจำไม่ได้ถ้าจะบอกว่าสักเลยเจาะเลยไม่ได้ ถอดเข้าถอดออกดีสุดในช่วงเวลาที่เราต้องการ นะครับ ถ้าสักปุ๊บมันเป็น mark mark ปุ๊บเนี่ยมันจะนำเรื่องราวที่มาจากช่องนั้นมาด้วยเสมอ นะครับเราก็ต้องไปดูว่าหนึ่งขอบเขตของจักรราศีมันได้ไหมวัตถุมงคลเป็นยังไง เกจิอาจารย์เชื่อถือได้ไหมที่เอามาเสริมเติมแต่งดวงชะตานะครับก็ดวงนี้ถือว่าเป็นดวงครู ที่เห็นพอสมควรดังนั้นดวงครูของใครก็ตามที่รู้สึกว่าโอ้อาจารย์ของหนูไม่มีแก้เลยเจอดวงนี้เข้าไปนี่คุณจะบอกเอ้ย เรานะ ดวงเราก็ยังมีดาวอื่นที่มาแก้ไข ที่ดี นะครับแต่ดวงนี้ผมก็แนะนำเขาว่าไปอยู่เมืองนอกเมืองนานะถ้าอยากมีเงินมีทองมีความสุขถ้าเลือกได้ไปเถอะอายุไม่สำคัญหรอกครับเราอาจจะมีทรัพย์สลึงคารที่เยอะแยะมากมายรออยู่ก็ได้ลองดูครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีครับ